ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผมที่รอคลิปจาก Dinosarin นะครับผมว่างสักที Yes! <laughs> วันนี้นะครับเราจะมารีวิวอ่าเซต iOS Offline นะครับเซตใหญ่ที่สุดของทางร้านที่มีของครบถ้วนครอบคลุมทุกอย่างนะครับผมเป็นแอปแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถเล่นได้เลยใน iOS iPhone iPad ได้หมดเลยนะครับเป็นเซตที่คุ้มที่สุดของทางร้านแล้วนะครับผมก็อ่ะเริ่มแรกเลยนะครับก็สำหรับเซตนี้นะครับก็จะใช้วิธีการเข้า ไอ ดี ของร้านนะครับแล้วก็เข้าเซิร์ฟออนไลน์นะครับเพื่อย้ายตัวมาออฟไลน์แล้วก็ใส่ God ทีหลังนะครับผม ก็วันนี้เราไปเริ่มกันเลยเริ่มจากการย้ายตัวเลยนะครับผมหลังจากที่เราเข้า ไอ ดี ของร้านแล้วนะครับขั้นตอนการเข้าต่างๆนะครับร้านมีส่งให้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นถ้าอ่านขั้นตอนและทำตามขั้นตอนทุกอย่างก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมก็เข้าที่ PlayArk นะครับผมอ่าเข้า Unofficial Server นะครับเซิร์ฟเช่าส่วนตัวนะครับก็จะเข้าที่ช่องนี้นะครับผมโอเคเราพิมพ์ค้นหา Dinosarin ครับ แค่นี้ก็พอ อ่ะ Dinosarin รอมันหน่อยนะครับอย่ารีบอย่าใจร้อนนะครับรอมันสักนิดหนึ่ง <laughs> อ่ารอไป <laughs> อ่าขึ้นมาแล้วนะครับผมเซิร์ฟของทางร้านนะครับมีค่อนข้างหลายเซิร์ฟนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเนี่ยร้านจะแจ้งว่าให้เข้าเซิร์ฟไหนนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเข้าอ่า shop สองนะครับผม ใส่รหัสนะครับใส่รหัส โอเคใส่รหัสแล้วก็จอนี้เลยครับผม อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะ กลายเป็นตัวนี้นะครับตัวสำหรับอ่าเซตของ iOS นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย อ่าตัวนี้เลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับถ้าเข้ามาแล้วเป็นตัวอื่นอันนี้เข้าผิดนะครับสามารถแจ้งทางร้านได้เลย นะเข้ามาแล้วเราก็จะเจอตู้แล้วก็ไอ้แท่นแท่นแท่นตรงนี้นะครับผมให้เราเข้าตู้นะครับกด take all มาให้หมดเลยแล้วก็กดเปิดในแท่นนี้นะครับมันคือแท่นแช่ชิปนั่นเองนะครับ ทิ้งแผ่น element ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าแผ่น element ไม่สามารถย้ายข้ามไปได้นะครับถ้าเอาแผ่น element ไปด้วยเนี่ยจะเอาของที่สำคัญไปไม่ได้นะครับเพราะว่าของในตัวมันเต็มนะครับเอาครบทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการย้ายนะครับ การย้ายแล้วก็เช็คของก่อนนะครับนี่ โอเคบูปินบูแดงมาครบนะครับอ่ะเราใช้ตั๋วตรงนี้นะครับร้านทางร้านซื้อตั๋วตั้งไว้ให้แล้วนะครับผมใช้ตั๋วตรงนี้นะครับกด use นะครับอ่ากดโอเคกด transfer ค้างไว้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการย้ายแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าลูกค้าได้อ่านขั้นตอนและทำตามขั้นตอนก็จะสามารถย้ายได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเค อ่าต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเข้าออฟไลน์นะครับผมไปที่ พี อาร์ นะครับ มาที่ Manage Save Data ก่อนนะอ่ะมาเช็คดูก่อนนะครับว่าเรามีเซฟอะไรไหมนะครับ ถ้าลูกค้ามีเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบเป็นวันที่นะครับ แล้วก็เป็นตรงนี้คำว่า delete นะครับ ถ้ามีเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าลูกค้ายังต้องการใช้เซฟนี้อยู่ให้กดอ่ะเซฟที่ local backup หนึ่งนะครับ กดเซฟไปเลย อันนี้ของทางร้านไม่มีนะ แต่ถ้าสมมติว่ามีนะครับ ก็กดเซฟตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กดลบอ่าเซฟตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะสามารถเรียกใช้เซฟเก่ากลับมาเล่นได้นะครับ ก็คือการกด backup save ไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าของใครเป็นแบบนี้เหมือนทางร้านเลยนะครับ ก็คือไม่มีเรากดยอดอ่ะกดออกได้เลยครับอืมมาเข้าที่ Play Single นะครับนี่เข้าที่ Play Single จากนั้นเลือกโหมดระดับที่ต้องการนะครับ ตรงนี้ต้องเลือกให้ดีๆนะครับ Casual นะครับเอ่อมันอ่านว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละไอ้รูปหมีนะครับ ก็คือตายของไม่ตกอันนี้คือปลอดภัยที่สุดนะครับ Survival นะครับ ก็คือตายของตกนะครับ ก็อันนี้นะครับ Hardcore ก็คือตกทั้งเวลตกทั้งของนะครับผมผมแนะนำให้เลือกง่ายแบบง่ายที่สุดก็คือรูปหมีนะครับ ส่วนทางขวานะครับก็คือ easy medium hard brutal นะครับ มันก็คือระดับความยากนั่นเอง ถ้าอยากให้สัตว์เวลเยอะๆนะครับ ก็ต้องเลือกเป็น brutal นะครับผมก็คือสัตว์เวลเยอะที่สุดแล้วส่วน easy medium hard นะครับอ่าเวลสัตว์ก็จะน้อยลงไปตามระดับนะครับผมผมจะเลือกเป็นตายของไม่ตกแล้วก็ brutal นะครับ กด new game ได้เลยโอเคครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความสีเหลืองแบบนี้นะครับ แปลว่าข้อมูลพร้อมที่จะลงแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราย้ายมาจากออนไลน์นะครับ พร้อมที่จะลงแล้วนะครับ เรากดโอเคอ่ากด done นะครับ ไม่ต้องสร้างตัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งกดเกิดนะ อย่ารีบกดเกิดนะครับ เราต้องอ่ะดูตรงทางนี้นะครับ ทางขวา download transfer ครับผม ตรงนี้นะครับสำคัญมาก ถ้ายังไม่ได้กดของมันจะไม่มานะครับผมอ่ะเราเลือกที่เกิดก่อนอ่ะแล้วก็กด download transfer ครับ โอเค ของมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ ของมาแล้วกลายเป็นตัวสีขาวของทางร้านแล้วนะครับ นี่ของมาครบถ้วนเลยอ่าของมาครบถ้วนเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ มาครบถ้วนเลยแล้วก็เช็คของต่างๆนะครับผม หลังจากที่ย้ายตัวเข้ามาเสร็จแล้วนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับอ่ะเซฟก่อนออกก็คือมาที่ตั้งค่านะครับ กด manual save กดที่นี่เซฟที่ดีที่ดีเซฟนะครับ กดโอเค แล้วก็กดออกนะครับ เพื่อที่จะมา backup เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าไม่ backup นะครับ มีสิทธิ์ที่เซฟนี้จะหายไปได้นะครับ ผม พี อาร์ นะครับอ่ากดอ่ะ manage save data นะครับ manage save data นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเซฟล่าสุดที่เราเล่นไปนะครับ ให้เรากด backup นะครับ ในช่องที่ว่างนะครับ local ไหนก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ที่ว่างนะครับอ่ะสมมติผม backup ที่สองนะครับอ่ะอันนี้คือปลอดภัยและปลอดภัยและเซฟไม่หาย เซฟนี้จะไม่หายนอกจากเราจะลบแอปหรือย้ายเครื่องนะครับสำหรับ iOS นะครับ ถ้าย้ายเครื่องลบแอปหายนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็จะเป็นวิธีการใส่ God Mode นะครับผมอ่ะ หลังจากที่เราเซฟแล้วก็ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแจ้งทางร้านตามขั้นตอนที่ร้านส่งให้นะครับผม ร้านก็จะส่งขั้นตอนการใส่ God ให้เรานะครับ แล้วก็เข้า ไอ ดี ร้านแล้วก็มาทำตามขั้นตอนต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้า ไอ ดี ร้านใน App Store แล้วนะครับ อ่าโอเค แล้วก็กดเข้าเกมนะครับ กดเข้าเกมนะครับ เข้าไปที่เซฟที่เรา อ่าย้ายมาเมื่อกี้นะครับผม อ่าเซฟนี้นะครับผม กด Play Single ครับ โอเคครับ อ่า แล้วก็กดที่กระเป๋านะครับ กดที่ shop มันนะครับ shop มัน โอเค นี่นะครับ God Console ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ซื้อนะ อ่า แล้วก็ Pack Up เวลสัตว์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมา กด Restore นะครับ Restore หนึ่งครั้งก็พอ หนึ่งครั้งก็พอครับ โอเค Restore เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นล็อกแบบนี้แปลว่าเราเป็นเจ้าของแล้วนะครับผม ก็เซตนี้นะครับ ก็จะได้ของบวก God แล้วก็แพ็คอัพเวลสัตว์นะครับ God แล้วก็แพ็คอัพเวลสัตว์นะครับ เราจะไม่ได้ Primal ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้ Primal ตรงนี้นะครับ จริงๆร้านก็อยากให้มันได้มากนะครับ เพราะว่าใน ไอ ดี เนี่ยมันมีทั้ง God แพ็คอัพเวลสัตว์แล้วก็ Primal Part นะครับ แต่ประเด็นคือมันไม่สามารถส่งให้ลูกค้าได้แล้ว เพราะว่ามันส่งไม่ติดนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เสียดายมากๆ ก็จะได้แพ็คของ God แล้วก็แพ็คอัพเวลสัตว์เท่านั้นนะครับ Primal Part ไม่สามารถได้แล้วนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ได้ Primal Part นะครับผม โอเค ทีนี้ God นะครับ เปิดแบบนี้นะครับ นี่ โอเคครับ พอมันขึ้นมาหน้านี้นะครับ คือ มันต้องทำ quest ก่อนครับ เราต้องทำ quest ก่อน เราอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราต้องทำ quest เพื่อปลดล็อก God ก่อนนะครับ ส่วน quest นะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่ วงกลมตรงนี้นะครับ Double tap and hold to sprint คือให้เราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้สามารถใช้ God ได้นะครับผม ส่วนเซตนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่ะให้ดูในกระเป๋านะครับผม อ่า ที่ได้เลยก็คือเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ amber นะครับ เป็นล้านเลยนะครับผม แล้วก็โต๊ะ แต้มโต๊ะก็คือเป็นล้านด้วยเช่นกันนะครับ แต้มโต๊ะตรงนี้คือใช้เป็นโต๊ะกดของนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะอ่ะกด สีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกดสี อ่า เห็นไหมครับ เป็นโต๊ะกดสีนะ โอเค นี่เป็นโต๊ะกดสี ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะกด อ่า โอเค อ่า โต๊ะเกี่ยวกับหินนะครับ หินที่สร้างบ้านหินนะครับ แต้มโต๊ะเป็นล้านเลย ถ้าแต้มหมดนะครับ เราก็สามารถกด buy buy more นะครับ ซื้อแต้มเพิ่มได้นะครับ แอมเราเยอะอยู่แล้วกลัวอะไร อืม ที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ ก็คือนี่ โต๊ะกดอาวุธนะครับ อาวุธที่กดได้นะครับ มันก็จะเป็นอาวุธระดับ อ่ะ สีม่วงประมาณนี้นะครับ สีม่วงประมาณนี้ อืม แล้วก็โต๊ะกด kibble นะครับ สำคัญมากเลย เราใช้เลี้ยงลูกสัตว์เนาะ นี่โต๊ะ kibble นะครับ สามารถกด kibble ได้เลย แล้วก็ อืม โต๊ะกดอานครับ นี่ โต๊ะกดอาน นี่นะครับ เราไม่ต้อง craft อานเองนะครับ ใช้อานนี้ อานในนี้ก็สีม่วงพอใช้มากเลยนะครับผม อันต่อไป อืม นี่ครับ โต๊ะกดกระสุน นี่ เห็นไหมครับ สบาย ง่ายมากๆนะครับ อ่า ส่วนชิปสัตว์นะครับ ชิปสัตว์ทุกตัวไม่ต้องจับเองเลย ไม่ต้องจับเองเลย ชุบมาแล้วเป็นของเราได้เลยนะครับผม ในชิปสีฟ้า ชิปสีฟ้าก็คือชิปสัตว์เหมือนกันนี่แหละครับ แต่ว่าไม่มีวันหมดอายุ เราสามารถเก็บได้ตลอดเลย ถ้ามันไม่หายไป <laughs> ถ้ามันไม่หล่นหายไปไหนนะครับ เราสามารถชุบได้ตลอดเวลานะ ส่วนชิปสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นชิปสัตว์เหมือนกัน แต่มีวันหมดอายุนะครับ วันหมดอายุดูจากตรงนี้ครับผม อันนี้ อันเหมือนอันนี้นะครับ สี่สิบเจ็ด นาที อ่ะ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาที ประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เรารีบชุบขึ้นมานะครับ ในเซตนี้นะครับผม มีอัลฟา มี อ่า สัตว์โครงกระดูกนะครับ แต่บอสนะครับ ตีว่าไม่มีนะครับ ที่ตีว่าไม่มีเพราะอะไร ร้านให้มานะครับ ชิปบอส ร้านให้มา แต่ชุบมาแล้ว มันจะล่องหนครับ <laughs> ก็เลยตีว่าไม่มีนะครับผม แต่ร้านให้มาเผื่อๆไว้นะครับผม ก็คือไม่มีบอสนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ บอสมันล่องหน ตีว่าไม่มีบอสนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชุบสัตว์ขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้เลย แพลตฟอร์มครับ โอเค แพลตฟอร์ม เราเลือกชิปสัตว์มาสักหนึ่งครับ สักหนึ่ง สักหนึ่ง เอาเป็นตัวอะไรดี ตัวอะไรดี โอเค ฮาเปเหรอ อืม อาเจนดีกว่า เอาเป็นอาเจนแล้วกันนะครับผม ชิปสัตว์บก ชุบตรงนี้ได้เลย หรือว่าชุบที่เสาก็ได้นะครับผม กิฟฟินชุบที่เสานะครับ กิฟฟินชุบที่เสา ส่วนสัตว์น้ำนะครับ เราต้องวางแท่น revive นี้นะครับ ไปใต้น้ำนะครับ แล้วค่อยชุบสัตว์น้ำออกมานะครับ ถ้าชุบบนบกสัตว์น้ำก็จะตายนั่นเองนะครับ โอเค เรามาชุบสัตว์กัน นี่นะครับ อาเจน อืม โอเค กด R อาเจนครับ เอ้า กดหยุดก่อนน้อง กดหยุดก่อน โอเค เป่าหยุดครับ อย่าลืมตั้งเป็น passive เด้อ โอเคครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกัน ชุบออกมาได้เลย สมมติว่า สกาเลต สเกเลต กีก้ากระดูกนะครับ นี่ ชุบมาแล้วเป็นของเราเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องจับใหม่ เป็นของเราเลย แล้วเราก็ใส่อานนะครับ อานกีก้า อานกีก้า นี่ใส่อานกีก้า โอเค เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ไง ว้า โอเคนะครับผม <laughs> นี่นะครับ สัตว์ทุกตัวก็จะไม่ต้องจับใหม่แบบนี้เลยครับ ส่วนสัตว์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้แล้วกันนะครับผม โอเคครับ นอกจากสัตว์แล้วนะครับ ก็จะมี skin ต่างๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือกราฟ skin ผิวนะครับผม วิธีใช้ก็คือกดค้างนะครับ ลากไปใส่ในคลิปสีดำเห็นไหมครับ ที่มันเป็นสีเขียวๆ ใส่ไปเลย โอเค ทีนี้ตัวเราก็จะเรืองแสงแล้วนะครับ นี่ เห็นไหม เรืองแสงแล้ว นี่ เรืองแสงแล้ว อ่า ถ้าจะถอดนะครับ หันไปตรงอื่นนะครับ ที่ว่างๆนะครับ กดตรงนี้ กด detect นะครับ โอเค เราก็จะถอดแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่เป็น อ่ะ สายฟ้าละกัน สายฟ้าละกัน โอเค โอ้ สว่างจ้าเลย ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยน อืม เอาตัวเลี่ยมทองดีกว่า นี่ อ่า <laughs> ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ ขอเป็น โอ้โห อยู่ซะ อยู่ซะไกลเลย เอาเป็น นี่ลาวา โอเค ไม่เปลี่ยนแล้วครับ ไม่เปลี่ยนแล้ว <laughs> อ่า อื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก skin หมวกนะครับผม skin หมวก เราก็ต้องมีหมวกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากดหมวกดีกว่า อืม อืม นี่ กดมาแล้วกัน อ่ะ ซื้อ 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 โอเค มาใส่ชุดกันก่อนครับ ไว้ อ้าย ลืมรองเท้า <laughs> ลืมรองเท้าครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมรองเท้า เอ้ย หัวล้าน <laughs> โอเค นี่ครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราอยากใส่ skin อันไหนนะครับ อ่ะ มา กดที่หมวกครับ กดคำว่า skin นะครับ นี่ นี่ ก็มี skin ให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ สมมติว่าผมจะใส่หมวก อ่า คริสต์มาส นี่ไง ง่ายๆเลยนะครับ คือเราต้องมีหมวกก่อนเนาะ ถึงจะสามารถใส่ skin ได้นะครับผม นี่ อ๋อ อันนี้เท่ดี ส่วน skin เสื้อนะครับ มันก็จะมี skin เกราะแบบนี้นะครับ skin เกราะนะครับ กางเกง นี่ รองเท้าครับ นี่ ถุงมือครับ โอเค นี่เลย เห็นไหมครับ เราก็จะใส่ skin ได้แล้วนะครับ นี่ อย่างเท่เลย ต่อไปนะครับจะเป็นบูเบรเบะ <laughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็นบูแดงนะครับผม นี่บูแดงนะครับ นี่บูแดงนะครับ วิธีการใช้บูแดงก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม ก็สำหรับบูแดงนะครับผมคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อเองเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทเลยนะครับผม ส่วนทางในเซตนี้นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บูปิ้นสีฟ้านะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบูปิ้นอ่ะระดับสูงที่สุดที่มีนะครับ ระดับสูงๆนะครับ ต้องเข้าใจว่ายิ่งระดับสูงก็จะยิ่งใช้ทรัพยากรเยอะขึ้นนะครับผม ก็มีครบถ้วนนะครับผม ถ้าอยากได้อันไหนก็ กด คราฟได้เลย <laughs> นะครับผม โอเค ก็สำหรับเซตนี้นะครับ ก็คุ้มมากๆนะครับ อยากให้มาได้ลองกันนะครับ เกม ARK นะครับ ถ้าเราเป็นผู้เล่นที่ดีก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม นึกถึงเกม arkmobile นึกถึงร้าน Dinosarin นะครับผม สวัสดีครับ